มาเด้อจ้า เปลี่ยนแพมเพิร์สจ้า เปลี่ยนแพมเพิร์สจ้า <laughs> ยิ้มเปยๆเลยว้าย ยิ้มเปยๆเลยว้าย
เจ้าว่าฮักลูกเท่าบักตาลฮักหลานเท่าบักพร้าว ผู้ใดก็ได้ แม่นของเขาเจ้านั่นล่ะ อีจอยมันอยากมาแพ็คของซอยนำบ่
ผู้ใด
อีจอยมันอุ้มลูกอุ้มเล็กน้อยอุ้มน้อย
บอเพิ่นมาเอา เพิ่นมาซื้อหมาก
โอ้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 
เพิ่นมาซื้อนาริตะหมากจ้า
ของ
เอาแขนมาลูกมาแขนมาลูกค่ะ เปลี่ยนเสื้อค่ะ เปลี่ยนเสื้อค่ะอ่ะเปลี่ยนเสื้อค่ะอุ้ยหนาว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  รีบเปลี่ยนแล้วเร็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 ว เร็ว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 
อีแม่มันคือนั่งมาหอดเองนะ
อึ๊บ แขนใส่สิคะ แขนใส่สิคะ
มันเพิดบ่เด่นอันนี้
แขนมาจ้า แขนมาจากพี่น้องป้องปายจ๋า พี่น้องป้องปายจ๋า ดูป๊าป๊าดูดิ ดูป้าดูป๊าป๊าดูแขนดิป๊าป๊าอยู่ไหนแขนป๊าป๊าอยู่ไหน ว้าย ว้าย ว้ายว้ายว้าย ใส่กางเกงสิ ป๊าป๊าใส่กางเกงให้ดิ ไหนดูดิถือห้างปะวะ ป๊าป๊าใส่ถือทางปะวะ ถือบ่วะ ถือบ่วะ ถือบ่จ้า ถือมองบ่จ้า ใส่กางเกงจ้า ถุงเท้าอยู่ไหนจ้า ถุงเท้าอยู่ไหนจ้า ใส่ถุงเท้าจ้ะ จะไม่เย็นครับผม จะได้เย็นครับผม จะได้ไม่เย็นครับผม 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 นั่งไหมลูกนั่งไหมลูกคะ นั่งไหมคะ นั่งไหมคะอึ๊บจ้า นั่งไหมคะ นั่งไหมคะ อุ๊ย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 
บ้านเกิดเขาตัว เขาจัดวันเกิด
อุ๊ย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  อุ๊ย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 
อ๋อตุ่มตุ่ม
ตึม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  เฮ้ยคนเก่งเว้ย คนเก่งเว้ย เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้ค่าขนม15,000ถ้าเรียกอา ให้มา5,000ผมก็สี่กิเรว่ะ ผมก็สี่กิเรแต่ว่าลูกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้ ลูกบริดานดินแดนลูกพยานดินแดนลูกพยานดินแดนยกมือขึ้นอ่ะยิ้มสวยหน่อยค่ะ ลูกพยานดินแดนลูกพยานดินแดน พยานดินแดนพยานดินแดน นี่ เก่งใช่ปะ
จักหน่อยหนูก็สวยแหละอีพ่อ หนูใหญ่กว่า หนูก็จะเป็นคน
ย้านมันไอ้
ลุงอีหลี
มันหลงออเดอร์นะ
เอาจังซี่ กะเจ้าของกะ
มัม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 
อยู่นี่
ถุงเท้าหลุดลูก
คนออกไปใหญ่ผู้ละห้องบ่ได้บ่
หึ
บ่ได้แม่นบ่บิ๊กอยู่คนละห้องแพ็คคนละห้อง
ห้องใส่ นอกจากใช้นุซี่ออกจากห้องนั้นไปแพ็คไปนั่งห้องอื่น
นุสิไปนอน ก็ให้นุชไปนอนเก่าให้
ไอ้ไอ้
อัน
เอาคือบ่กี่ละลูก
จั่งใด จั่งใดก็ว่างแล้วปีนี้ก็จั่งคุยกันตั่วเดี๋ยวจั่งใด
ปีนี้ได้อยู่บ่ขึ้นได้อยู่บ่ปีนี้ท่านว่า
บ่แม่นไอ้เรื่องขายของเรื่องอันนี้ล่ะเราสิเอาหยังเฉพาะกิจก่อนเรา มันมีแนวเฮ็ดไปอยู่นั่นล่ะมันบ่
หมายถึงหยังว่าถึงหยัง
นี่ล่ะหม้องแพ็กของเนี่ยเดี๋ยวจักหน่อยนี่
เพิ่นก็บ่ให้เขาคือเก่า
ฮะ
ตามทำนองเขาทำเพิ่น
บ่ให้บ่เข้าไปพู้นดอก
หมายถึงหยังว่าถึงหยังนี่
อะบ่หม้องแพ็กนั่นล่ะ เอ้าบ่ซั้นห้องนี้เราก็มาแพ็กห้องนี้ก็นำก็ได้ห้องกล่องนี่นะ
เนี่ยแต่ว่าห้อง
แยกกันนะแยกกันนะ
แต่ว่าพอข่อยคีบตรงนี้นี่ตลอดเวลาพอข่อยมันของละลายมันบ่ได้มันเข้าของพุ่นบ่ได้
บ่ใช่ปัญหา
ของพวกเจ้าอยู่ของพุ่นเลยพวกผงนั่นน่ะ ของพรีเมียมเขาต้องอยู่ห้องเย็น
ใส่แล้วบอดเนาะ
บ่ทันมา
บ่มีผู้ค้ำ <laughs> เว้าอยู่ผู้เดียวบ่มีผู้ค้ำหาผู้ค้ำก่อน
แซ่บบ่
โอ้ยไอ้นาริตานี่เต็มห้องเลยเนาะ
แซ่บบ่ลูก
อันนี้เขาไว้เนี่ยเพิ่นเอาไปพุ่นติ มันบ่
ไม่มองไว้ออฟฟิศนั่น เขาจะขึ้นเมื่อใด ยามเลิกงานดีครับ
เจ้าก็เว้ามา ข้อยสิให้แม่ยายนั่นเว้า
เดือนนี้ได้บ่บ่ได้แม่นบ่ต้องเป็นเดือนมกราจังจะเห็นบ่
โอ้ยก็ปีใหม่ก็เอาถามมื้อเพิ่นก่อน
คันปีใหม่มันไกลไก่มันโดนโดนมันบ่มีหม้องใบแม่ยายมันแอด
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวแม่สิเว้าจั่งซี้ มื้ออื่นแม่สิคุยกับแม่ยายให้เลาโทรไปถามในเดือนนี้นี่มันเดือนค่อยล่ะ เฮาขึ้นโทมปีใหม่สิได้มื้อใดมันดีน่ะ
อืม
อันผู้เพิ่นมาพาขึ้นเรือนมื้อนั้นล่ะผู้เพิ่นสูตรขวัญนั่นล่ะแม่สิเอิ้นเพิ่นมา
เออ
เอิ้นเพิ่นถามให้อยู่
คันว่าเดือนนี้บ่ได้กับ วันที่หนึ่งวันที่สองได้บ่
นั่นล่ะ บ่ยากดอก
วันที่หนึ่งน่าจะบ่มีงานน่าจะยกเลิกเบิดแล้วมั้ง
มันสิเบิดอยู่เดี๋ยวนี้ดิ มันอีก9 งาน10 งานดอกเขานั่นลางคนเขาก็ถอยแบบว่ายับไปเรื่อยๆคือปีกายนะวันที่
อืม
4ลำเดือนใดก็ลำ อัน ก็ฟังไป
เป็นสาวแล้ว เป็นสาวแล้วค่ะ หนูเป็นสาวแล้วค่ะ
บ้าน บ้านนี่อั่น แม่สิให้แม่ยายถามเพิ่น มื้อใดดีวันที่1ที่2นี่มื้อใดดีน่ะเราต้องเอาจั่งซั้นโลด เอายาคูมาสันข้าวพร้อมบ่หรือ
เอายาคู่พร้อมแล้วเนาะ
สันข้าวแม่นบ่สันเพลเนาะ
แม่น
บ่เช้าแม่นบ่
บ่เอาเช้าเอาเพล
เออเอาเพลเออ เดี๋ยวแม่จะบอกพ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่บ้านหนองสางผู้เพิ่นเป็นงานอีหลี
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นหน่อยเร็ว
มื้ออื่นก็ได้ก็รู้1 2สิได้บ่นั่น ก็จะขึ้นเร็วหลอดไฟเจ้าคือบ่หาครับ ไปซื้อเด้อมื้ออื่น
มืออื่นมืออื่น
เออ ซื้อไม่เราใส่ให้เรายอมได้เบิดล่ะเรารอแต่เจ้าไปซื้อไฟเท่านั้น แล้วก็ให้ลูกน้องไปนอนให้ตัว ลูกน้องบ่ใส่ซุ่มนี่เด้ บ่ใส่ซุ่มนี่ต้อง ใส่แบบบักตุ้ยสิมีไปนอนให้บ่บักตุ้ยนี่ นอนอยู่หั่น มันก็สิอันนี้อยู่ดอกมันก็ สิบ่อันนั้นอยู่บ่ไฟบ่ มื้อนี้บ่ อีเปรี้ยวนี่เป็นคนสิบ่เชื่อใจแม่บ่เชื่อใจ
หนึ่งสองสาม นี่จ้า มัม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 ให้แฟนคลับดูหน่อยเร็ว
ว่าอัน
แซ่
กุญแจต้องกุญแจนี่มันก็มีอยู่แล้วนะเนาะคือเฮือนแม่นี่
บบ่แซ่บ
กุญแจอันพวกใส่กระจกนั่นเขาเจ้ากั้นให้แล้วล่ะบ่เดี๋ยวนี้
กันแล้ว
บ่เอิ้นพ่อมาขึ้นซอยบ่ ปิก